นี่หลักฐานนี่
ปฏิเข้มไหมคุณไปไหม
ขวดเหล้าขวดเบียร์เพียบเลยหลักฐานฮะ
นะ ปฏิเข้มไหมทำไมเลย ให้ดับบานหน่อยนี่
สายไม้ไอ้นี่นะไม่เป็นไรหรอก
ดูตานี่สิ
อืมนี่ โอ้ลุงชายเยอะอยู่เดนี่ เอามดเอาขึ้นไปแล้ว
ที่บางโครน บางโครนเลย ที่สองคน อ่ะ เมื่อกี้อ่ะ เย็ดร่องบ้านเนี่ย
ยันเกียร์เบี้ยว
เออจะจูเลยจะจูติดเออนะ
โอ้ลุงชาย อาการโคม่าได้นี่ <laughs>
แฮนก็จริงดิ
มันโอ้ยอย่างหน้ามือว่ะ เบี้ยวหมด โคม่าเลยนะเนี่ย
บัตรลื่นเด้ง ไปเบอร์เจ็ดที่เมียน
ที
มาตุยมือ
ตะนิวเด้ง
โอ้ยเออใจที่นิ้วเด้ง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะพานะครับ ท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับเวฟร้อยสิบไอคันแดงดำคันนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อคืนนะครับได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ ชนท้ายรถปิกอัพนะครับ ก็มีอย่างเดียวนะครับ หนึ่งนะครับเกิดจากการประมาทนะครับสองนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับเมาและขับนะครับ ก็ได้พี่ตูมนะครับเมื่อคืนนะครับไปกู้ภัยนะครับ กลางวันก็ทำงานนะครับกลางคืนก็เป็นหน่วยกู้ภัยนะครับ
ไปลอง
ก็สาหัสนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ ตอนนี้ก็ฟื้นแล้วนะครับ ก็แขนขานะครับก็หักไปตามธรรมเนียมนะครับ
ต้นขาหักสองข้าง
ต้นขาหักสองข้างนะครับพี่ตูมบอกนะครับ สภาพรถก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็น้องๆระวังให้ดีเลยนะครับ หนึ่งนะครับประมาทขับรถเร็วสองก็
สิบเจ็ด
แอลกอฮอล์นะครับในร่างกายสูงนะครับดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะครับ
เศษยังค้างอยู่เลย
ระวังไว้เลยนะครับ หลับดีกว่านะครับหลับดีกว่าขับนะครับ เมาและหลับดีกว่าเมาและขับนะครับ
ถ้าหลับแล้วสบายไง
สภาพเท่าที่เห็นนะครับก็ โอ้โห
เมาแล้วหลับสบาย
ราคานะครับค่อนข้าง
ถ้าเมาแล้ว
ถ้าเป็นของแท้นะครับผมตีประเมินไปแล้วนะครับเท่าที่ดูนะครับ เบียดเบียดหมื่นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับรถซ่อมได้แต่คนเนี่ยนะสิครับ ก็ยังดีนะครับที่ยังฟื้นกลับมาได้นะครับ เดี๋ยววันประกอบยังไงนะครับก็ จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็ขอสั่งอะไรก่อนนะครับ ไม่เกิน สองสาม วันนะครับ อะไรพร้อมนะครับแล้วก็ จะประกอบแล้วก็จะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ